หากองค์กรของท่านต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ให้บริษัท ซี ที Training Development เป็นผู้ช่วยในการฝึกอบรมของท่านสิคะ เราให้บริการฝึกอบรมทั้งสำหรับองค์กรและบุคคลทั่วไป ที่ผ่านมานะคะ เราสามารถอบรมได้ทั้งแบบ On-site ออนไลน์ Blended Learning Hybrid และ High-Flex Learning ค่ะ โดยทีมของเรานะคะก็มีสมาชิกหลักๆ ทั้งหมด สอง คนด้วยกันนะคะ ก็คือคุณสุภาอัตอรมัย แล้วก็คุณวลิศลาจันทราพันธ์ค่ะ เรามีประสบการณ์นะคะ อย่างของคุณสุภอัตเองก็อยู่ในสาย เอฟ แอนด์ บี แล้วก็งานให้บริการต่างๆค่ะ มีผลงานในเรื่องของการเป็นอาจารย์พิเศษ ในขณะที่อาจารย์นลิศลานะคะ ก็มีผลงานและประสบการณ์นะคะ ในทางด้านสื่อมวลชน แล้วก็ทางด้านการศึกษาค่ะ ในการฝึกอบรมของเรานะคะ เรายินดีที่จะตอบโจทย์ทุกการเรียนรู้ทั้งหน่วยงานภาครัฐ บุคคลทั่วไปหรือตัวแทนพนักงาน รวมทั้งเราสามารถสอนผ่านทางช่องทางออนไลน์และวิดีโอได้ด้วยค่ะ โดยหลักสูตรของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อหลักด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ การสื่อสาร การจัดการ และธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มค่ะ โดยเราสามารถออกแบบหลักสูตรนะคะ แล้วก็ปรับแบบฝึกหัดได้ตามบริบทขององค์กร มีระบบการประเมินผู้เข้ารับการอบรม แล้วก็สามารถจัดการอบรมหลากหลายเนื้อหาในครั้งเดียวกันได้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าในแต่ละหัวข้อมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มที่หัวข้อของหลักสูตรการพัฒนาบุคลิกภาพกันบ้างค่ะ เรามีทั้งการพัฒนาบุคลิกภาพแบบทั่วไปนะคะ การแต่งหน้า ทำผม แล้วก็การแต่งกายเพื่อเสริมความมั่นใจค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็มีหลากหลายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนแต่งหน้านะคะ ให้กับธุรกิจโรงแรมและการบินนะคะ หรือแม้แต่พนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้เรายังสอนนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับผู้บริหารรวมทั้งนิสิตนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่ๆ และกำลังจะก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะ Personal Color Analysis ก็เป็นอีกหนึ่งคอร์สฝึกอบรมที่ภูมิใจเสนอนะคะ เรามีเทคนิคดีๆ ที่จะนำมาฝากผู้เรียนทุกท่านค่ะ ให้สามารถเลือกเสื้อผ้าได้สีตรงกับตนเองมากขึ้น การออกแบบและตกแต่งทรงผมนะคะ เราก็มีประสบการณ์มากมายเลยค่ะ ในเรื่องของการออกแบบนะคะ เพื่อให้การทำผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย ในส่วนของ Presentation Skill ค่ะ ก็มีหลากหลายคอร์สฝึกอบรมด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนการเป็นพิธีกร การเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ หรือการสอนถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ นอกจากนี้อาจารย์ยุ้ยยังมีผลงานในการเป็นผู้สอนนะคะ ในคอร์สออนไลน์สำหรับหลายแพลตฟอร์มด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Skillane หรือ Edumall นะคะ ในส่วนของธุรกิจ เอฟ แอนด์ บี Business ค่ะ นำทีมการสอนโดยอาจารย์สุภอัตอรมัยนะคะ เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่การวางแผนธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเลย รวมทั้งกลยุทธ์ในการทำให้ธุรกิจอาหารเติบโตจนสามารถขยายกิจการได้ค่ะ โดยอาจารย์สุภอัตนะคะก็มีผลงานนะคะในด้านการเป็นวิทยากรนะคะสอนให้กับหลากหลายองค์กรด้วยกันค่ะ ในด้านของการบริหารจัดการนะคะ เราก็มีคอร์สฝึกอบรมนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาหลักสูตรต่างๆนะคะ ให้บุคลากรของท่านเนี่ยได้พัฒนาในเรื่องของกระบวนการคิด การสอนงาน การเป็นผู้นำ มีการจัดคอร์สฝึกอบรมให้นะคะ ทั้งสำหรับองค์กรในภาคเอกชน ภาครัฐ และสถาบันการศึกษาต่างๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ ซี ที Training Development นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หรือเว็บไซต์ ซี เอ เอ เอ็น ที ไทยแลนด์ อี เอ็น ดอท คอม ค่ะ